ถนนข้างหน้ากำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และในทุกๆ รุ่นใหม่ ผู้ผลิตรถยนต์ต่างพยายามยกระดับ มาตรฐานให้สูงขึ้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่สร้างกระแสไปแล้ว ทั่วตลาดโลกก่อนจะเริ่มกันขอต้อนรับเข้าสู่MotorMind ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับโลกของรถยนต์เทคโนโลยี และอนาคตของการเดินทาง หากคุณรักรถและอยากติดตามข้อมูลล่าสุดของรถรุ่นใหม่ๆ และนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้น ที่นี่คือที่ของคุณตอนนี้ไปดูรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก กันเลย Toyota Fortuner เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและอีกหลายประเทศทั่วโลกจุดเด่นคือความแข็งแกร่งความทนทาน และการออกแบบที่ทรงพลังผสมความพรีเมียมแต่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Toyota ไม่ได้แค่ปรับโฉมเล็กน้อย แต่ได้ยกระดับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้เหมาะกับยุคสมัยใหม่ เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกของ Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าเลดที่เพรียวคม พร้อมไฟ Daylight ลาย signature กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตเพิ่มบุคลิกที่โดดเด่นไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบนเส้นทางทุรกันดาร ด้านข้างตัวรถเสริมเส้นสายคมชัดทำให้รูปร่างดูกล้ามชัดเจน และทันสมัยมากขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับเกรดการตกแต่งเสริมความมั่นใจส่วนด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ฝากระโปรงท้ายสไตล์สปอร์ตและกันชนหลังที่โฉบเฉี่ยวสรุปคือ Fortuner สองพันยี่สิบหก ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทันทีภายในห้องโดยสารหรูหราขึ้น ใช้วัสดุนุ่มพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงตกแต่ง ด้วยด้ายเดินตะเข็บสวยงามแผงคอนโซลกลางมา พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่รองรับระบบ Toyota Smart Connect ใหม่ล่าสุด สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงสั่งงานด้วยเสียง และผู้ช่วย เอ ไอ ด้านผู้ขับมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ แสดงข้อมูลได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางข้อมูลอัตราสิ้นเปลือง หรือแม้แต่ข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเกรดสูงสุด ยังมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัย ความสะดวกสบายคือหัวใจหลักของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเบาะแถว สอง ปรับเอนได้และนุ่มสบายขึ้นเบาะแถว สาม เข้าออกง่ายขึ้นด้วยกลไกพับใหม่ ผู้โดยสารด้านหลังยังมีช่องแอร์เฉพาะพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C และบางเกรด ยังมีจอความบันเทิงสำหรับรุ่นท็อปจะได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าระบายอากาศได้หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาไฟสร้าง บรรยากาศและเครื่องเสียง เจ บี แอล ระดับพรีเมียม พูดถึงสมรรถนะโตโยต้าได้อัปเกรดขุมพลังใหม่ โดยจุดเด่นคือรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังทันใจ พร้อมลดการสิ้นเปลือง และการปล่อยมลพิษระบบไฮบริดช่วยให้การออกตัวในเมืองนุ่มนวลและประหยัดขึ้น สำหรับสายดั้งเดิมยังมีรุ่นดีเซลล้วนที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้น ทั้งแรงม้า และแรงบิด พร้อมเกียร์ธรรมดา หก จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะส่วนตลาดบางประเทศยังมีเครื่องยนต์เบนซินให้เลือกช่วงล่างถูกปรับใหม่ ให้วิ่งสบายขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อออกทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ ของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบระบบล็อกเฟืองท้ายระบบช่วยลงเขาระยะมุมไต่และมุมจักรดีขึ้นทำให้พร้อมลุยทุกเส้นทางตั้งแต่หินลูกรังจนถึงทะเลทราย ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ถนนข้างหน้ากำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และในทุกๆรุ่นใหม่ ผู้ผลิตรถยนต์ต่างพยายามยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่สร้างกระแสไปแล้ว ทั่วตลาดโลกก่อนจะเริ่มกันขอต้อนรับเข้าสู่MotorMindช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับโลกของรถยนต์เทคโนโลยี และอนาคตของการเดินทาง หากคุณรักรถและอยากติดตามข้อมูลล่าสุดของรถรุ่นใหม่ๆ และนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้น ที่นี่คือที่ของคุณตอนนี้ไปดูรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก กันเลย Toyota Fortuner เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและอีกหลายประเทศทั่ว